ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ พุทธสุภาษิตบทนี้เป็นพุทธวจนะที่ยากจะโต้แย้งได้ อันว่าความรักนั้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใคร ล้วนส่งผลเท่าเทียมกัน ความรักเช่นนั้น ก็ได้ก่อให้เกิดความทุกข์อันใหญ่หลวงยิ่งนัก ความรักอันร้อนร้ายนั้น ยังได้เกิดกับบรรพชิต ผู้ที่ได้ชื่อว่า ต้องสละเสียซึ่งความรักณเที่ยงวันอันร้อนแรงวันหนึ่ง ขณะที่นางทาสีโกกีลากำลังตักน้ำอยู่ที่บ่อน้ำใกล้วัดเชตวัน อันพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่นั้น ภิกษุหนุ่มรูปงามรูปหนึ่ง ได้เดินทางฝ่าเปลวแดด จนเหงื่อโทรมกาย ผ่านมาทางบ่อน้ำที่นางอยู่ ท่านได้กล่าวขึ้นด้วยเสียงอันสุภาพอ่อนโยน
น้องหญิง อาตมาเดินทางมาจากที่ไกลนัก รู้สึกกระหายน้ำมาก อาตมาขอบิณฑบาตน้ำจากท่าน ดื่มพอแก้กระหายด้วยเถิด
นางโกกีลา เมื่อเงยหน้าขึ้นพบกับภิกษุรูปงาม ผิวพรรณดี มีลักษณะอันงามและสุภาพ นางถึงกับตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงถอยห่างท่านสองสามก้าว
โอ้ พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าถวายน้ำแก่ท่านไม่ได้ดอก ท่านเป็นวรรณกษัตริย์ ส่วนข้าพเจ้านั้น เป็นเพียงนางทาสี ท่านไม่ควรจะรับน้ำจากมือของคนวรรณะต่ำเช่นข้าพเจ้าเลย
อย่าคิดอย่างนั้นเลยน้องหญิง อาตมาไม่มีวรรณะแล้ว อาตมาเป็นสมณะสักยบุตร และเป็นมนุษย์เท่าเทียมกับน้องหญิงนั่นเอง
พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้หวงน้ำเลย แต่เกรงว่า ถ้าท่านต้องรับของจากมือคนต่างวรรณะ โดยเฉพาะวรรณะที่ต่ำต้อยยิ่งข้าด้วยแล้ว จะทำให้ท่านเป็นมลทิน และจะเป็นบาปแก่ข้าพเจ้ายิ่งนัก
น้องหญิง มลทินและบาป จะมีแก่ผู้มีเมตตากรุณาไม่ได้ การที่อาตมาขอน้ำ และน้องหญิงให้น้ำนั้น มีแต่จะเป็นบุญและธรรม ซึ่งจะปลดเปลื้องบาปและมลทิน น้องหญิง เรื่องวรรณะนั้น เป็นบัญญัติทางพราหมณ์ที่ไม่ยุติธรรมเลย แต่อาตมานั้น เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า จึงเป็นผู้ไม่มีวรรณะ ฉะนั้น ถ้าน้องหญิงต้องการจะให้น้ำ ก็จงเทลงในบาตรนี้เถิด
นางทาสีโกกีลาได้ยินดังนั้น จึงได้คุกเข่า บรรจงเทน้ำลงในบาตรของพระภิกษุ ในใจของนางเต็มไปด้วยความรู้สึกปิติ จากคำพูดอันอ่อนโยนและไพเราะของภิกษุรูปนั้น ซึ่งยืนโน้มตัวลงรับน้ำจากนาง แล้วดื่มด้วยความกระหาย
ขอให้มีความสุขเถิดน้องหญิง
พระคุณเจ้า ดื่มอีกหน่อยเถิด
พอแล้วน้องหญิง ขอให้มีความสุขเถิด
พระคุณเจ้า ทำอย่างไร ข้าพเจ้าจึงจะทราบนามของพระคุณเจ้า เพื่อเป็นมงคลแก่ตัวข้าพเจ้าบ้าง
ไม่เป็นไรดอก น้องหญิงเคยได้ยินนามพระอานนท์ ผู้เป็นอนุชาของพระพุทธเจ้าหรือไม่
เคยได้ยินพระคุณเจ้า
เคยเห็นท่านไหม
ไม่เคยเลยพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าทำงานอยู่เฉพาะในบ้าน และมาตักน้ำที่นี่ ยังไม่มีโอกาสได้ไปที่ใดเลย
น้องหญิง เวลานี้ ท่านกำลังสนทนากับพระอานนท์ผู้นั้นอยู่
พระคุณเจ้า เป็นมงคลแก่โสตและดวงตาของข้าพเจ้ายิ่งนัก ที่ได้ฟังเสียงของท่าน และได้เห็นท่าน นับเป็นบุญประเสริฐของข้าพเจ้ายิ่งแล้ว
อาตมาจะต้องเดินทางต่อไปแล้ว ขอให้น้องหญิงจงมีความสุขและสวัสดีเถิด
กล่าวจบ พระอานนท์ก็ลานางทาสี แล้วจึงมุ่งหน้าต่อไปยังวัดเชตวัน อันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า แต่เมื่อจะถึงทางเข้าสู่วัด ท่านก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามมาข้างหลัง ท่านเหลียวดู ปรากฏว่าเป็นนางทาสีที่ถวายน้ำนั่นเอง ที่เดินตามมา ท่านเข้าใจว่าบ้านของนางคงจะอยู่ทางเดียวกับที่ท่านเดินมา จึงไม่ได้สงสัยอะไร และเดินมาเรื่อยๆ จนจวนจะถึงซุ้มประตูเข้าสู่วัด ท่านเหลียวมาเห็นนางทาสี เดินตามมาอย่างกระชั้นชิด ในตาก็จ้องมองดูท่านตลอดเวลา ท่านหยุดอยู่ครู่หนึ่ง พอนางเข้ามาใกล้ ท่านจึงกล่าวว่า
น้องหญิง เธอจะไปไหนกัน
ข้าพเจ้าจะเข้าไปในวัดเชตวันนี่แหละ
เธอจะเข้าไปทำไมกัน
ข้าพเจ้าจะไปหาพระคุณเจ้า สนทนากับพระคุณเจ้า
อย่าเข้าไปเลย น้องหญิง ที่นี่เป็นที่อาศัยอยู่ของพระภิกษุสงฆ์ เธอไม่มีธุระอะไร อย่าเข้าไปเลย น้องหญิง จงกลับบ้านไปเสียเถิด
ข้าพเจ้าไม่กลับ พระคุณเจ้า ข้าพเจ้ารักท่าน ข้าพเจ้าไม่เคยพบใครดีเท่าท่านเลย
น้องหญิง พระศาสดาตรัสว่า ปกติคนเราจะดีหรือไม่ดี อาจจะรู้ได้จากการอยู่ร่วมกัน และต้องอยู่ร่วมกันนานๆ ต้องมีโยนิโสมนสิการ และต้องมีปัญญา จึงจะรู้ว่าคนนี้มีปกติอย่างไร ดีหรือไม่ดีนี่เธอได้พบเราเพียงครู่เดียว จะตัดสินได้อย่างไรว่าอาตมานั้นเป็นคนดี อาตมาอาจจะเอาชื่อท่านอานนท์มาหลอกเธอก็ได้ เธออย่าเข้ามาในวัดแห่งนี้เลย จงกลับไปเสียเถิด
ท่านจะดีหรือไม่ก็ช่างเถิด ข้าพเจ้ารักท่าน ดังที่ข้าพเจ้าได้รู้จักและสนทนาอยู่ด้วยณเวลานี้
น้องหญิง ความรักนั้นเป็นเรื่องร้าย มิใช่เป็นเรื่องดี พระศาสดาตรัสว่า ความรักเป็นเหตุให้เกิดทุกโศกและความทรมานใจ เธอชอบความทุกข์หรือ
ข้าพเจ้าไม่ได้ชอบความทุกข์เลยพระคุณเจ้า เพราะความทุกข์นั้น ใครๆก็ไม่ชอบ แต่ข้าพเจ้าชอบมีความรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรักเช่นนี้ ดังที่ข้าพเจ้ามีต่อพระคุณเจ้า
จะเป็นไปได้อย่างไรน้องหญิง ในเมื่อทำเหตุก็ต้องได้รับผล การที่จะให้มีรัก แล้วไม่ให้มีทุกข์ติดตามมานั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย
แต่ข้าพเจ้ามีความสุขที่ได้รักพระคุณเจ้า ได้เห็น และสนทนากับพระคุณเจ้า ผู้เป็นที่รักอย่างยิ่งของข้าพเจ้า
แล้วถ้าน้องหญิงไม่ได้เห็นอาตมา ไม่ได้สนทนากับอาตมา เธอจะมีความทุกข์ไหม
แน่นอนทีเดียว ข้าพเจ้าต้องมีความทุกข์เป็นอย่างมาก
นั่นแปลว่า ความรักเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่พระคุณเจ้า นั่นเป็นเพราะการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักต่างหากเล่า ไม่ใช่เป็นเพราะความรัก
ถ้าไม่มีรัก การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก จะมีได้หรือไม่
มีไม่ได้เลยพระคุณเจ้า
นี่แปลว่า น้องหญิงยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าความรักนั้นเป็นสาเหตุชั้นที่หนึ่ง ที่จะก่อให้เกิดทุกข์
พระอานนท์พูดจบ แล้วก็ยิ้มน้อยๆ ด้วยมั่นใจว่าจะอธิบายให้นางโกกีลาเข้าใจ และยินยอมกลับไปแต่โดยดี ทว่านางโกกีลานั้น แม้จะมองเห็นเหตุผลของพระอานนท์ว่าคมคายอยู่ แต่นางก็หายอมไม่ ตามวิสัยของสตรีที่มักจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล
พระคุณเจ้า ความรักที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ดังที่พระคุณเจ้ากล่าวมานั้น เห็นจะเป็นความรักของคนที่รักไม่เป็นเสียละกระมัง คนที่รักเป็น ย่อมรักได้โดยไม่เป็นทุกข์
แล้วน้องหญิงเคยรักหรือ หมายถึงรักใครคนใดคนหนึ่งมาบ้างหรือไม่ ในชีวิตที่ผ่านมา
ไม่เคยมาก่อนเลยเจ้าค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก และก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วย
ในเมื่อไม่เคยรักมาก่อนเลย ทำไมเธอจึงจะรักให้เป็น โดยไม่ต้องเป็นทุกข์เล่าน้องหญิง คนที่จับไฟนั้นจะจับเป็นหรือไม่เป็น จะรู้หรือไม่รู้ ถ้าลงได้จับด้วยมือแล้ว ย่อมร้อนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ พระคุณเจ้า
ความรักก็เป็นเหมือนการจับไฟอันร้อนแรงนั่นแหละ ทางที่จะไม่ให้มือพองเพราะไฟเผา มีอยู่ทางเดียว คืออย่าจับไฟ อย่าเล่นกับไฟเลยน้องหญิง ทางที่จะปลอดภัยจากรักนั้น มีอยู่ทางเดียว คือ อย่ารัก
พระคุณเจ้าจะว่าอย่างไรก็ตามเถิด แต่ข้าพเจ้าจะหักรักจากพระคุณเจ้า เห็นจะไม่ได้เสียแล้ว พระคุณเจ้า ขอให้ท่านรับข้าพเจ้าไว้เป็นทาส เพื่อปฏิบัติรับใช้ท่านด้วยเถิด หากท่านไม่อาจรับรักของข้าพเจ้าได้
น้องหญิง ประโยชน์อะไรที่เธอจะมารักคนอย่างอาตมา อาตมารักพระศาสดาและพรหมจรรย์จนหมดหัวใจเสียแล้ว ไม่มีหัวใจไว้รักสิ่งใดได้อีก น้องหญิง พระภิกษุในพระศาสนานั้น จะมีทาสไว้ใช้ก็ไม่ได้ ยิ่งเธอเป็นหญิงด้วยแล้วแม้จะเป็นศิษย์คอยปฏิบัติก็ไม่สมควร อาตมาจะรับเธอไว้ในฐานะใดฐานะหนึ่งก็ไม่ได้ทั้งนั้น จงกลับไปเสียเถิด ที่นี่ก็ใกล้คันธกุฎีของพระศาสดา ใครมาเห็นเข้าจะตำหนิอาตมาได้